ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ วันนี้มี power ดีๆมาแนะนำอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี power ตัวดีๆแรงๆมาแนะนำอีกเหมือนเดิมนะครับ แท่นนี้เลยนะครับ TDK นะครับ TDK TDK MB หนึ่งหมื่น นะครับ TDK MB หนึ่งหมื่น แท่นนี้รับประกันความใหม่ความสวยเลยนะครับ ผมรับประกันความใหม่ความสวยเลยนะครับ แท่นนี้ครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับ แท่นนี้ผมขายอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ แท่นนี้ <coughs> ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ท่านใดสนใจ TDK แท่นนี้นะครับ รับรองความแรงเลยนะครับ MB หนึ่งหมื่น นะครับ แท่นนี้รับรองความแรงเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สเปคสำหรับสเปคเครื่องตัวนี้นะครับ แปด โอห์มนะครับ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แปด โอห์ม สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ คูณสองนะครับ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์คูณสองนะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ สี่ โอห์มนะครับ แท่นนี้ สี่ โอห์มอยู่ที่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ สี่ โอห์มแท่นนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ คูณสองนะครับ สามพันสองร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์มนะครับ แท่นนี้ สอง โอห์มนะครับ แท่นนี้ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ สอง โอห์มอยู่ที่ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ แท่นนี้แรงๆไปเลยนะครับ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ แท่นนี้ สอง โอห์มนะครับ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับ สิบแปด ข้างละสี่ ไม่มีปัญหานะครับ คาร์ดเฮดนะครับ ขนาด สาม ยู น้ำหนัก สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา power สวยๆ แรงๆ นะครับ ไว้เปิดปีใหม่ไล่โควิดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวแรงเลยครับ TDK ครับ MB หนึ่งหมื่น นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา power ครับ แปด นิ้วข้างละสี่ครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ ใหม่ๆแรงๆเลยครับ TDK MB หนึ่งหมื่น นะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือจะมาดูของด้วยด้วยตัวเองได้ที่นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ อยู่ตรงแยกแกใหญ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่แยกแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ TDK MB หนึ่งหมื่น สวยๆ แรงๆ แท่นนี้ครับ รับประกันความสวยนะครับ ใหม่ๆ เดิมๆเลยครับ แท่นนี้ครับ แทบจะไม่มีริ้วรอยครับ รับรองความสวยความงามจริงๆครับ แท่นนี้ แรงจริงๆครับ แท่นนี้แรงจริงๆ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ ที่แปดโอห์มครับ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ สามพันสองร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับ สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับที่สองโอห์มนะครับ ข้างละสี่ไม่มีปัญหานะครับ ขา H นะครับ ตัวนี้ ขนาด สาม ยู นะครับกำลังสวยเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ สวยๆเดิมๆครับแท่นนี้ สภาพใหม่กริบครับ สภาพใหม่กริบ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ TDK MB หนึ่งหมื่น ครับ สวยๆแรงๆ ท่านใดสนใจอยากได้ไปเปิดปีใหม่ไล่โควิดนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง หรือจะคอมเมนต์ใต้ช่อง YouTube ของผมก็ได้นะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์ครับ รับรองเลยครับแท่นนี้สวยจริงครับ สวยจริง TDK MB หนึ่งหมื่น ท่านใดกำลังมองหา ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ ช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ